สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมีไม้โกสนมาแนะนำกระถาง 6 นิ้วนะครับ มาแนะนำให้กับสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ขอแจ้งนะครับสำหรับคุณลูกค้า พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับ ที่กำลังสนใจมองหา ต้นไม้โกสนไปจำหน่ายนะครับ ไปขายต่อยอดนะครับ ก็แนะนำให้มาสอบถามติดต่อจากทางสวนใบไม้หลากสีได้นะครับ ทางเราก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ให้กับคุณลูกค้าแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านได้เลือกซื้อได้มาเลือกกันได้เลยนะครับ มีทั้งกระถาง 6 นิ้ว กระถาง 8 นิ้ว แล้วก็กระถาง 11 นิ้วนะครับพ่อค้าท่านไหนแม่ค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันในรายละเอียดนะครับ เราก็จะมีเรทราคาให้กับคุณพ่อค้าแล้วก็แม่ค้าทุกท่านนะครับ ที่กำลังสนใจมองหากำลัง มองหาสวนโกศล รับไม้โกศลไปต่อยอดต่อก็แนะนำสวนใบไม้หลากสีนะครับ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนแล้วก็ไม้ตรงปกนะครับ เราก็จะมีจำนวนให้กับคุณลูกค้าแล้วก็ทุกๆท่าน แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับ เราก็มีจำนวนให้กับ ให้มาเลือกสรรกันได้นะครับ มีทั้ง 6 นิ้ว 8 นิ้ว แล้วก็ไม้กว่า หลายร้อยสายพันธุ์ให้กับ พ่อค้าแม่ค้ามาเลือกซื้อนะครับ วันนี้เราก็อาศัยตรงนี้มา ประชาสัมพันธ์ให้กับ พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับ ที่กำลังสนใจมองหาไม้โกศลไปต่อยอดต่อก็แนะนำสวนใบไม้หลากสีนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับก็ 065-203-3082 ID Line 0882299488 รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ก็ฝากสวนใบไม้หลากสีให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยนะครับ ครับก็ก่อนจะเข้าสู่การแนะนำไม้นะครับ ก็จะขออนุญาตแนะนำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยนี้ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรลับพิเศษจากทางสวนใบไม้หลากสีนะครับ ปุ๋ยเรื่องนี้ก็จะแก้ในเรื่องที่ว่ายอดไม่แทงยอดไม่เดินหรือยอดทู่นะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนาะอาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยอดนะครับ กังวลใจเรื่องยอดเนาะตัดปักชำไปแล้ว ยอดไม่แทงยอดไม่เดินนะก็แนะนำปุ๋ยสูตรนี้นะครับ จะอยู่ในราคาเพียง 250 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ก็ 1 ถุงก็จะบรรจุใน 1 กิโลกรัมนะครับ ทางเรารับประกันนะครับ ถ้าใช้ไปแล้วไม่เห็นผลภายใน 10 วัน ทางเราก็จะยินดีคืนเงินให้กับคุณลูกค้าทุกบาททุกสตางค์นะครับ ก็ขอคุณลูกค้าลองเปิดใจใช้ปุ๋ยสูตรนี้ดูนะครับนะ ครับก็วันนี้ก็จะขอมาแนะนำไม้กระถาง 6 นิ้วนะครับต้นแรกนะครับต้นนี้มีชื่อว่าฟลามิงโก้นะครับ กระถาง 6 นิ้ว 3 ช่อใหญ่ด้วยกันนะครับ2ช่อใหญ่แล้วก็อีก1ช่อเล็กก็จะออกเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะครับฟลามิงโก้นะครับราคานี้ก็จะอยู่เพียง180 บาทรวมค่าจัดส่งเนาะให้ดูใกล้ๆนะครับมีครับฟลามิงโก้นะฮะลูกค้ากำลังมองหาฟลามิงโก้นะไซส์กระถางมินิแต่ฟอร์มนี่ล้นกระถางแบบนี้เลยนี่ครับ ราคาเพียง180 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับฟลามิงโก้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ นะ ต้นต่อไปฮะต้นนี้มีชื่อว่านกโพระดกนะครับนกโพระดกนะครับก็จะอยู่ในราคา180 บาทเช่นเดียวกันนะครับรวมค่าจัดส่งนะน้องก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนชอบนกโพระดกนะครับก็แนะนำต้นนี้นะครับสวยมากนะฮะ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์ 065-203-3082 ID Line 0882299488 นะครับ ก็จะได้รับนกโพระดก ต้นนี้ไปนะครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้มีชื่อว่านอมานะครับนอมาจะอยู่ในกระถาง6นิ้วให้ไปในราคา180 บาทรวมค่าจัดส่งเช่นเดียวกันนะครับเนี่ย สี สดใสมากนะครับสำหรับนอมานะครับ นะ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหามอนอมานะครับก็สนใจทักมาสอบถามกันได้เลย ต้นนี้ครับมีชื่อว่าปลาทองนะครับปลาทอง150 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับปลาทองต้นนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาปลาทองก็แนะนำต้นนี้นะครับเนี่ยสวยมากนะครับ ต้นนี้นะครับพระจันทร์ฉายนะครับพระจันทร์ฉายก็อยู่ในราคา150 บาทเช่นเดียวกันรวมค่าจัดส่งนะครับพระจันทร์ฉายนะครับก็สีจะออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนชอบใบทรงลักษณะนี้นะครับชื่อก็เป็น เพราะมากนะครับพระจันทร์ฉาย สนใจรับทักแชทได้เลยนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเศรษฐีบ้านดอนนะครับเศรษฐีบ้านดอนก็เอาไปในราคา150 บาทรวมค่าจัดส่งเช่นเดียวกันนะครับเศรษฐีบ้านดอนนะครับ150 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่ง สวยมากนะครับเศรษฐีบ้านดอน ตอนนี้ครับมีชื่อว่าบินหลาดงนะครับบินหลาดงราคาเพียง150 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับบินหลาดงนะฮะ นี่ครับใบก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้ บินหลาดงนะครับลูกค้าคนไหนสนใจทักแชทเข้ามาหาได้เลยนะครับ ต้นนี้ครับมีชื่อว่ารัศมีจันทร์นะครับรัศมีจันทร์ก็ให้ในราคา150 บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ รัศมีจันทร์ ลูกค้าคนไหนสนใจแคปทักแชทแล้วก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลย ต้นนี้นะครับยอดเพชรนะครับ ยอดเพชรก็150 บาทรวมค่าจัดส่งเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับยอดเพชร เรารับประกันเรื่องยอดแล้วก็เรื่องรากนะครับแข็งแรงสมบูรณ์แน่นหนา ครบ นี่ฮะยอดเพชรนะครับลูกค้าคนไหนสนใจรับทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ต้นนี้ครับมีชื่อว่าจตุรพัฒน์พิมานนะครับจตุรพัฒน์พิมานก็อยู่ในราคา150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ จตุรพัฒน์พิมานนะครับกระถาง6 นิ้วนะครับฟอร์ม แน่นๆแบบนี้นะครับนี่ฮะ150 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับจตุรพัฒน์พิมานนะครับ ไว้ต้นนี้ครับมีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับท่าวาสุกรีก็กระถาง6นิ้ว150 บาทรวมค่าจัดส่งเช่นเดียวกันครับสีเขาออกเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ท่าวาสุกรีกระถาง6นิ้ว150 บาทเท่านั้นนะครับค่าจัดส่ง อยู่ในนี้แล้วนะครับนะฮะ ต่อไปตอนนี้มีชื่อว่าท่าช้างนะครับท่าช้างก็150 บาท รวมค่าจัดส่งเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ ฟอร์มแน่นๆแบบนี้เลย150 บาทรวมค่าจัดส่งเท่านั้นนะครับสำหรับท่าช้าง ต้นนี้ครับมีชื่อว่ามัทนานะครับ มัทนา150 บาทรวมค่าจัดส่งเช่นเดียวกันนะครับ สีสวยนะครับมัทนา ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรมงคลนะครับ แดงๆแบบนี้เลยเพชรมงคลนะครับ150 บาทเช่นเดียวกันรวมค่าจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นะครับก็จะได้เพชรมงคลใบแดงแบบนี้เลยนะครับ แดงดุแบบนี้เลย ต้นนี้นะครับรวยทันใจนะครับรวยทันใจกระถาง6นิ้ว150 บาทเช่นเดียวกันนะครับรวยทันใจ ลูกค้าชอบรวยทันใจชอบสีสดใสแจ่มๆแบบนี้นะครับจัดให้เลยนะครับ150 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อไปต้นนี้ครับมีชื่อว่าทานตะวันนะครับ ทานตะวันก็150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใบก็จะกลมๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นนี้นะครับมงกุฎเพชรนะครับ มงกุฎเพชร150 บาทนะครับก็จะอยู่ ทรงแบบนี้เลยนะครับมงกุฎเพชร นี่นะ150 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ต้นต่อไปต้นนี้แสนรักนะครับแสนรักนะครับ150 บาทรวมค่าจะส่งเช่นเดียวกันนะครับ แสนรักนะครับ นี่ครับลูกค้ากำลังมองหาแสนรักก็แนะนำต้นนี้ไปเลยสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ต้นนี้ครับมีชื่อว่าบุษลินนะครับบุษลินแดงๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับให้ดูใบให้ดู ยอดนะครับ สวยสวยทุกต้นนะครับเนี่ย แดงๆแบบนี้เลยบุษลินนะครับ150 บาท ตอนนี้มีชื่อว่าเพชรชมพูนะครับเพชรชมพูก็6นิ้วล้นกระถางแบบนี้เลยนี่ครับ6นิ้วล้นกระถางแบบนี้นะครับ150 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเพชรชมพูนะครับ150 บาทจะได้กระถางจุใจแบบนี้ไปเลย นะครับ ตอนนี้นะครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับเศรษฐีหาดใหญ่ ต้นสูงแบบนี้นะครับนี่ฮะ150 บาทเท่านั้นนะครับกัดสีเรียบร้อย หมดทุกต้นนะครับนี่ครับไปดูใบจะใหญ่มากนะครับสวยด้วยนะฮะ150 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ต้นนี้ตัวเงินนะครับตัวเงินก็กระถาง6นิ้วเช่นเดียวกัน นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับตัวเงินนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสีแดงสดแบบนี้เลยนะครับ150 บาทเช่นเดียวกัน นะครับ ลูกค้านะครับท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะฮะหรือโทรที่เบอร์ 065-203-3082 ID Line 0882299488 ครับ นะฮะตัวเงิน ตอนนี้ครับเศรษฐีคลองใหม่นะครับเศรษฐีคลองใหม่150 บาทเช่นเดียวกันนะครับสีจัดจ้านมากนะครับ150 บาทรวมค่าจะส่งเศรษฐีคลองใหม่นะครับลูกค้าคนไหนสนใจรับก็ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นนี้นะครับนครพิงค์นะครับ นครพิงค์ก็ให้ไปในราคา150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ นครพิงค์นะครับ นครพิงค์150 บาทก็จะได้ทรงแบบนี้นะครับ ต้นนี้นะครับเติมซับนะครับเติมซับ150 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ลูกค้าคนไหนชอบเติมซับนะครับก็ต้นนี้เลยนะครับ เนี่ยสีก็สวยแบบนี้นะครับเติมซับนะครับ150 บาทเท่านั้น รับทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับตวงทองนะครับ ตวงทองกระถาง6 นิ้วนะครับก็จะสูงประมาณนี้นะครับ ฟอร์มจุใจเลยนะครับ150 บาท รวมค่าจัดส่งเช่นเดียวกันนะครับ ตวงทองนะครับ ตอนนี้พันเศรษฐีนะครับ พันเศรษฐีกอใบจะออกเกลียวสว่านก็จะคล้ายๆมณีนพรัตน์นะครับแต่ว่าก็ความแตกต่างก็ค่อนข้างต่างกันอยู่นะครับนี่ครับพันเศรษฐี150 บาท เช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ อยู่ในราคาที่ทุกท่านเอื้อมถึงนะครับสบายกระเป๋า150 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับก็จะได้ฟอร์มแบบนี้ไปเลยนี่ครับ ตอนนี้นะครับพยัคฆ์นะครับพยัคฆ์ก็150 บาทเช่นเดียวกันนะครับให้ดูรากนะครับ รากเยอะมากนะครับพยัคฆ์นะครับ150 บาทรวมค่าจัดส่งเนาะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับพยัคฆ์นะครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้มีชื่อว่าเปี่ยมสุขนะครับ เปี่ยมสุข150 บาทเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้สีแบบนี้นะครับ สีเขากัดแล้วก็สวยนะครับสำหรับเปี่ยมสุขนะครับ ต้นนี้นะครับ ทองนพคุณนะครับ ทองนพคุณกระถาง6นิ้ว150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับทองนพคุณสวยมากนะครับ ทองนพคุณ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ย เป็นไม้ที่สวยนะครับ ทองนพคุณ สวยไม่แพ้ไม้สายพันธุ์อื่นเลยนะครับเนี่ย150 บาทเท่านั้นนะครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้มีชื่อว่ากวักทองคำนะครับ กวักทองคำ150 บาทเช่นเดียวกันนะครับนะก็จะใบออก ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสร้อยระยะนะครับสร้อยระยะกระถาง6นิ้วสีสดมากนะครับนี่ฮะ เราคัดสีที่สดใส ออกสีเรียบร้อยนะครับ ในกระถาง6นิ้วนะครับ อยู่ในราคาเพียง150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ได้ไป2ช่อด้วยกันนะครับสำหรับ สร้อยระยะกระถาง6นิ้วนะครับ เนี่ย ต้นนี้งามเจริญนะครับ งามเจริญ150 บาทเช่นเดียวกันนะครับงามเจริญก็เป็น ไม้จะออก ทรงลักษณะแบบนี้นะครับ150 บาทรวมค่าจัดส่งนะฮะงามเจริญ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าราศีเมษนะครับ ราศีเมษต้นลักษณะ แบบนี้นะครับสูงแบบนี้150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ราศีเมษน้องลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้หรือโทรที่เบอร์ 0652033082 นะ ID Line 0882299488 นะครับเนี่ย ราศีเมษให้ไปในราคา150 บาทเท่านั้นนะครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้มีชื่อว่าต่างหูชาววังนะครับ ต่างหูชาววังในกระถาง6นิ้วก็จะได้ทรงแบบนี้ไปเลยนะครับ สวยมากนะครับ ต่างหูชาววังสีกัดเรียบร้อยนะครับ150 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ต่างหูชาววัง ทรงแบบนี้ไปเลยนะครับ ต้นนี้ครับมีชื่อว่าหยาดมณีนะครับ หยาดมณี6นิ้วนะครับ ราคา150 บาทเช่นเดียวกัน ก็ได้ทรงลักษณะแบบนี้เลยครับนะครับ ทรงล้นกระถางแบบนี้เลยหยาดมณีนะครับ6นิ้วนะครับ150 บาท นะครับ ต้นนี้นะครับเศรษฐีตลิ่งชันนะครับเศรษฐีตลิ่งชันก็150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ สีออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นนี้ครับบางกอกนะครับ บางกอก150 บาทเช่นเดียวกันนะครับจะได้ทรงแบบนี้ไปเลยนะครับ บางกอก ต้นนี้นะครับยอดขุนพลนะครับ6นิ้ว150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ยอดขุนพล6นิ้วนะครับ ต้นนี้ครับป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ ป้อมปราบศัตรูพ่ายเนี่ยสวยๆแบบนี้เลย ราคาเพียง150 บาทเท่านั้นเองนะครับ จะได้ป้อมปราบศัตรูพ่ายต้นนี้ไปนะครับ ตอนนี้ครับรวยไม่หยุดนะครับรวยไม่หยุดก็150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้นะครับรวยทรัพย์นะครับ รวยทรัพย์150 บาทรวมค่าจัดส่ง เช่นกันนะครับรวยทรัพย์นะครับ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารวยทรัพย์ก็แนะนำต้นนี้นะครับ6นิ้ว ตอนนี้นะครับสายรุ้งสยามนะครับสายรุ้งสยาม สองกิ่งใหญ่ด้วยกัน2ต้นใหญ่ด้วยกันใน1กระถางนะครับราคาเพียง150 บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้สายรุ้งสยามสวยๆแบบนี้ไปครอบครองเลยนะครับนี่ครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าบางกอกนิรมิตนะครับบางกอกนิรมิตก็150 บาทเช่นเดียวกันจะได้สีสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ เนี่ย ต้นนี้นะครับดอยปุยนะครับดอยปุยก็150 บาทเนาะ ลูกค้ากำลังมองหาดอยปุยก็แนะนำต้นนี้ไปเลยนะครับ150 บาทนะฮะเท่านั้นก็จะได้ทรงแบบนี้ไปเลยนะครับ เนี่ย ครับก็จะมาแนะนำไม้กระถาง6นิ้วถึงตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ขอย้ำอีกครั้งนึงนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับที่กำลังมองหาไม้โกศลจะไปต่อยอดต่อนะครับก็แนะนำสวนใบไม้หลากสีเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเรามีทั้งกระถาง11นิ้วกระถาง6นิ้วแล้วก็กระถาง8นิ้วให้กับ พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับ ก็ มี หลายร้อยสายพันธุ์นะครับที่จะให้คุณพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านมาเลือกสรรนะครับถ้า สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ 065-203-3082 นะครับ ID Line 0882299488 นะครับเรามีจำนวนให้ทุกสายพันธุ์นะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับก็ก่อนจะจบก็ฝากปุ๋ยสูตรนี้นะครับสำหรับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรพิเศษจากทางสวนใบไม้หลากสีนะครับก็จะช่วยในเรื่องของ ยอด ให้แทงนะครับยอดให้แทงขึ้นยอดให้แข็งแรงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็อยู่ในราคาเพียง250 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับจะอยู่ใน1กิโลกรัมนะครับใช้ไป เรารับประกันภายใน10วันถ้าใช้ไปแล้วไม่เห็นผลแล้วก็ยินดีคืนให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็จะขอแนะนำไม้ถึงตรงนี้นะครับก็ฝากพี่ๆทุกท่านแล้วก็คุณลูกค้าไปกดติดตามผมในช่อง YouTube นะครับผมก็ทำช่อง YouTube อยู่นะครับก็ขอ ไปเป็นกำลังใจให้กับ ผมในอีกหนึ่งช่องทางนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ